ตายเลย
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้
มานะ
รับชมน้องใบบุญครับ
ดื้อ
กับควานหมวยครับกำลังทำความสะอาดให้นะครับ ดูครับ วันนี้รู้สึกว่ารู้จักปีนคอกด้วยครับ
โห
ดูสิครับ ตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาแต่เช้าเลยครับ เนี่ยครับ เป็นความผูกพันระหว่างคนกับช้างนะครับ
ไหนนะ
เลี้ยงเหมือนกับส่วนหนึ่งในครอบครัวครับ
ถามก่อน
เหมือนกับส่วนหนึ่งในครอบครัวเลยครับ
ดูอ่ะ หนีไปเลย
ดูครับ ล้างหน้าล้างตาให้แจ่มใสนะครับ แต่งตัวให้สดใสตอนเช้านะครับ
โอ้โห
เพราะว่าแดดออกพอดีครับ แดดกำลังออกก็ต้องทำแบบนี้ครับ
โอ้โห
เพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกนะครับ เวลาดูดนมแม่อะไรจะได้ไม่ต้องติดสิ่งสกปรกนะครับ เนี่ยครับ ใบบุญเขาไม่รู้อยู่เฉยๆครับ ขนาดวัยเพียงไม่กี่วันนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ
ไม่ให้เช็ดอ่ะ
ดูครับ จะปีนคอกหนีอย่างเดียวครับ ยิงแซ่ปัดยิงอะไรกี่
ถอยถอยแล้วถอยลงถอยลงถอยลง นั่น เจ็บขาอีก
ดูครับ วัยเพียง อาทิตย์กว่าๆเองครับ ขนาดนี้ครับ
13 วันวันนี้นะคะน้องใบบุญ
นะ 13 วันนะครับ
พรุ่งนี้ 2 อาทิตย์
อายุช่วงแค่13 วันขนาดนี้ครับ พัฒนาการของเขาเร็วมากนะครับ เร็วกว่าคนดีนะครับ คนเรา13 วันยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ ช้าง13 วันในขนาดนี้แล้วครับ ดูสิครับ เป็นพัฒนาการที่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วครับ
เอาไม้ไปล่อนะโอ้โห
นู่นครับ
แม่
นู่นครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาให้เช็ดแล้ว มาให้เช็ดแล้ว นี่ครับ เห็นควานหมวยเขารู้ครับ เขารู้กันดีครับ เขาจะรู้กันเช็ดปากให้น้องด้วย นี่ครับ ควานหมวยเขาจะดูแลแบบนี้ครับ ทุกวันนะครับ เช็ดเอาสิ่งสกปรกออกครับ แต่ว่าเดี๋ยวแม่เขาจะ บางทีแม่ก็ฟาดขี้ฝุ่นใส่บ้างอะไรบ้าง เข้าตาบ้าง เวลาดูดนมไม่ได้ไม่ต้องสกปรกครับ เราจะล้างปากล้างอะไรให้นะครับ เช็ดปากเช็ดอะไรให้ เนี่ยครับ ดูครับ
โอ้ โห แล้ว
ดูสิครับ ใบบุญเขาไม่ใช่ช้างที่จะอยู่เฉยๆครับ เนี่ยครับ ถูกใจเขาครับ พอได้น้ำตอนเช้าๆเขาก็จะแจ่มใสประมาณนี้ครับ ถ้าเจเมยเขาไว้ใจควานเขาก็จะยืนนิ่งประมาณนี้ครับ จะไม่ขยับเขยื้อนอะไรครับเขารู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรลูกเขา ถ้าเขาไม่ไว้ใจเขาจะดิ้นชักดิ้นชักงอเลยครับเจเมย เนี่ยครับ เช็ดพอที่เช็ดได้นะครับ เพราะว่า เขาไม่รู้อยู่เฉยๆครับใบบุญดูครับจะปีนคอกหนีเที่ยวอย่างเดียวครับ เคยหนีได้ทีนึงเลยติดครับติดนิสัยจะหนีอย่างเดียวครับ นี่ครับควานหมวยก็ไปล้างนมให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้สะอาดนะครับเวลาน้องใบบุญเขาดูดนะครับ เราจะทำแบบนี้ทุกวันนะครับ เพื่อความสะอาดความปลอดภัยของน้องใบบุญครับดูครับไปไล่ไก่แล้วครับ <laughs> เป็นไปไล่ไก่แล้วครับ ครับ ไปนู่นครับ ไปไล่ไก่
ไหน
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
มาทางไหนอ่ะ โอ้
นะครับ อันนี้ไม่ได้ไล่ไก่ครับไล่ควานหมวยครับทีนี้ ควานหมวยเข้ามาที่คอกไม่ได้ครับไล่ออกไปอย่างเดียวครับห่วงนมแม่ครับ ไล่ไก่ครับไล่ไก่ครับ นู่นครับ ดูสิครับออกกำลังกายตอนเช้าครับเนี่ยครับ อย่างน้อยๆต้องได้5 รอบนะครับ
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยหนีบเลย
แม่ดึงไว้ไม่อยู่ครับ
เจ็บขาแล้ว
เอาละครับ
โอ้
ไปแล้วครับรอบที่3แล้วครับรอบที่3อย่างน้อยต้อง5 รอบครับออกกำลังกายตอนเช้า ดูสิครับ ดูครับความน่ารักของใบบุญ
โอ้โห
ดูท่าวิ่งครับ
รอบที่
รอบที่4 แล้วครับ 4 รอบแล้วครับ4
สี่แล้ว
รอบแล้ว เนี่ยครับไปครับ เข้ารอบที่5ครับ เนี่ยครับ รอบที่5แล้วครับ
จะเอ
อ๋อมาพักผ่อนก่อนครับ เนี่ยครับ ไปอีกแล้วครับรอบที่5ไปแล้วครับนี่ครับ5 รอบ เขาวิ่งวันละ5 รอบทุกวันนะครับรอบ
เป็น10 รอบนู่น
นะครับตรงนี้ครับ
<laughs> กลับมาที่เดิมมานี่
เป็นครับน้องใบบุญกับที่ควานมวยของเราความสนิทสนม ความผูกพันนะครับ
ไปแล้ว
ใบบุญตาเจ๊แหววเลย
จ้าหน่อยจ้าหน่อยนะจ้าหน่อย นี่จ้าก่อนจ้าสวยๆก่อน
เช็ดตรงปากข้างหลัง
จ้า
ข้างนอกไม่ต้องเช็ดข้างในเช็ดข้างนอก
ลองดู
ดิน
มันจะขี้ดินเลย
นะครับ น้องใบบุญของเรานะครับ นี่ อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยเวลาเขานิ่งครับยืนให้เช็ดนิ่งครับนิ่งเลยครับช่วงนี้นิ่ง
อ้าว อะไรติดเนี่ย
นะครับใบบุญของเรา ความดูแลประมาณนี้ครับดูแลดีมากครับ ควานมวยก็จะดูแลประมาณนี้ครับ
จ้าเลยจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยๆจ้าสวยๆจ้าสวยๆ
เนี่ยครับใบบุญของเราครับ
จ้าแล้วจ้าแม่ FC หน่อยแล้วจ้าแม่ FC หน่อยแล้ว ดิจ้า
เอ๊ะ
ดูดิขึ้นแล้ว
ปีนอย่างเดียวครับจะปีนข้องนี้อย่างเดียวครับ
ตั้งเลยตั้งโอ้โห ถีบเลย
ไปแล้วครับ ความน่ารักของใบบุญเขาครับ
ไปดูคอให้เขาน้อยนะ
อยู่ประมาณนี้ครับใบบุญ เล่นนะครับกำลังจะทำลายคอกนะครับ พยายามดึงคอกออกจากนี้เที่ยวนะครับ เคยหนีได้นะครับ ใบบุญเขาไม่ใช่ช้างธรรมดานะครับ
เดี๋ยวไปส่ง นี่นะไปส่ง
เนี่ยครับใบบุญของเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องของเรานะครับขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างนะครับ เราพยายามจะ ทำแต้มให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้ามี FC ติดตามถึง1,000คนเมื่อไหร่เราก็จะเปิดบุญทันทีนะครับ ตอนนี้เรามี FC ยังไม่ถึง1,000นะครับ ถ้า FC ถึง 1,000 คนเราก็จะเริ่มเปิดบุญให้ท่านได้เห็นนะครับ สิ่งหลายๆอย่างให้ท่านได้รับชมกันครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้เรารอ FC เข้ามาถึง 1,000 คนก่อนครับ ตอนนี้ได้ 700-800 แล้วนะครับ ขอให้ FC ท่านช่วยติดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับ วันนี้ผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้มาช่วยควานมวยเขาถ่ายนะครับ วันนี้ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ FC ท่านมีความสุขมากกับวันหยุดวันนี้นะครับ สวัสดีครับ